เลือกที่นั่งได้สบายแล้ว สงบปลอดภัยแล้ว เดี๋ยวเรามาทำสมาธิไปพร้อมๆกันนะคะ การฝึกสมาธิของออม ออมเริ่มจากการฝึกมโนมยิทธิ แล้วการเห็นภาพพระ จะช่วยทำให้ใจเราสงบ เย็น ปลอดภัยได้เร็วขึ้นมากๆเลยค่ะ เพราะงั้นเดี๋ยวเราใช้มโนมยิทธิไปกราบพระกันก่อนนะคะ เราจะได้เข้าใจตัวเอง เข้าใจคนรอบข้าง เข้าใจอารมณ์ ยอมรับ และปล่อยผ่านมันได้ง่ายขึ้นค่ะ การฝึกมโนมยิทธิ ถ้าเราจะค่อยๆทำให้ใจเราสบาย ออมจะใช้วิธีจินตนาการว่า ตอนนี้ค่ะ หลวงพ่อฤาษีกำลังพาเราเดินสำรวจบ้านของพระพุทธเจ้าที่อยู่ที่พระนิพพาน หลายคนอาจสงสัยนะคะว่าการคิดแบบนี้ฟุ้งซ่านหรือเปล่า เราจะไปถึงตรงนั้นได้จริงๆหรอ เราอาจจะตั้งคำถามแบบนี้ได้นะคะ แต่สิ่งที่มันช่วยเราอันดับแรกเลยก็คือ มันทำให้ความคิดของเราค่ะ มาจดจ่ออยู่กับสิ่งที่สบายใจ อยู่กับภาพจินตนาการสวยๆ แล้วมันเป็นการเปลี่ยนโฟกัส จากปัญหามาอยู่ในที่ที่เรารู้แน่ๆว่าทั้งกายและใจเราจะอยู่ในที่ปลอดภัย ถ้าใครยังไม่เคยฝึกมโนมยิทธิ ก็สามารถใช้วิธีเดียวกันนี้ได้นะคะ อาจจะไม่ต้องเป็นบ้านของพระพุทธเจ้า แต่อาจจะเป็นภูเขา ต้นไม้ ทะเล น้ำตก เสียงนกร้อง เสียงน้ำไหล อะไรก็ได้เลยค่ะ ที่มันจะทำให้เรารู้สึกมั่นคง ปลอดภัย และสบายใจ แต่สำหรับการฝึกกรรมฐานในแบบมโนมยิทธิ มันคือกรรมฐานสามกองค่ะ ก็คือพุทธานุสติกรรมฐาน อาณาปานสติ และอโลกกสิณ เมื่อไหร่ก็ตามที่เห็นภาพพระพุทธเจ้า จะทำให้ใจที่ซุกซน ร้อนรน กลับมามีสติ กลับมามีกำลัง ได้เร็วมากๆอย่างไม่น่าเชื่อเลยค่ะ ทีนี้เมื่อกราบพระแล้ว ใจสบายแล้ว เปลี่ยนโฟกัสจากเรื่องเครียดๆได้แล้ว ออมก็จะใช้วิธีเห็นภาพพระเอาไว้แม่นๆ ถ้าหากว่าใจหลุดไปคิด ก็จะได้กลับมาที่เดิมได้ มันเหมือนกันที่เรามีบ้านอยู่ค่ะ เราออกไปเที่ยว เราออกไปผจญภัย เราออกไปสำรวจโลก แล้วเราเจอเรื่องไม่ดีกลับมา เราได้แผลกลับมา เราก็ยังมีบ้านให้กลับ แต่ว่าถ้าเราไม่มีสมาธิหรือไม่มีกรรมฐานกองไหนสักกองหนึ่งที่ใจเราชอบ มันเหมือนเราเป็นโฮมเลสค่ะ อันตรายอยู่นอกบ้าน แล้วเราก็เหมือนจะอยู่กับอันตรายนั้นอยู่ตลอดเวลาเลย ไม่มีสถานที่ให้พักกายพักใจ แต่เมื่อไหร่ที่เรามีกรรมฐานสักกองหนึ่ง หรือมีวิธีคิดอะไรบางอย่าง หรือการจินตนาการถึงภาพบางอย่าง ที่เราคิดแล้วเรามีพลัง อันนั้นแหละค่ะ มันคือบ้าน ให้ใจได้กลับมาพัก บ้านที่ทำให้เรารู้ว่า กลับมาตรงนี้ เราจะปลอดภัย มีแอร์เย็นๆ ให้เรานั่งสบายๆ ดังนั้นนะคะ ถ้าหากว่าเรามีจินตนาการ หรือมีเรื่องราวหรือสถานที่ที่เราชอบอยู่ในหัวเรา เราจะแวะกลับมาพักตรงนั้นได้เสมอเลยค่ะ อาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นมโนมยิทธิก็ได้ เมื่อใจเริ่มสบายแล้ว เปลี่ยนโฟกัสได้แล้ว หายใจได้โล่งขึ้นแล้ว เรามาสมาทานพระกรรมฐานไปพร้อมๆกันเลยนะคะ อิมาหังภควา อัตตภาวัง ตุมหากัง ปริจัจฉามิ ข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอมอบกาย ถวายชีวิต แด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระธรรม และพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย สืบสืบกันมา มีหลวงพ่อปานวัดบางนมโค และหลวงพ่อพระราชพรหมยานวัดท่าซุงเป็นที่สุด ขอได้โปรดยกจิตของข้าพเจ้า ขึ้นสู่ภาวะพระกรรมฐาน ทั้งสี่สิบทัศ พระปีติทั้งห้า และวิปัสสนาญาณทั้งเก้า ขอพระกรรมฐานทั้งสี่สิบทัศ พระปีติทั้งห้า และวิปัสสนาญาณทั้งเก้า จงมาบังเกิดปรากฏ ในกายทวาร ในวจีทวาร ในมโนทวารของข้าพระพุทธเจ้า ณ กาลบัดเดี๋ยวนี้เถิด ขอได้โปรดยกจิตของข้าพเจ้า ขึ้นสู่ภาวะแห่งเมฆจิต สามารถกำหนดจิต รู้ภาวะการต่างๆ ทั้งเหตุ ผล อดีต อนาคต และปัจจุบัน ได้ทุกขณะจิต ที่ปรารถนาจะรู้ เมื่อรู้แล้ว ขอให้เห็นภาพนั้น ได้ชัดเจนแจ่มใส และพยากรณ์ได้ ตามความเป็นจริงทุกประการ เหตุใดที่จะพึงบังเกิดแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้าได้รู้เหตุนั้น ได้โดยไม่ต้องกำหนดจิต แม้แต่ประการใด ณ กาลบัดเดี๋ยวนี้เถิด เมื่อใจสงบ อยู่ในที่ปลอดภัยแล้ว เห็นภาพชัดเจนแล้ว เราจะมาทำความเข้าใจ ความรู้สึกโกรธ ความรู้สึกขุ่นเคืองใจที่อยู่ในใจเราไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ความรู้สึกทั้งหลายเหล่านี้เป็นเรื่องปกติมากๆค่ะที่เราในฐานะมนุษย์ทุกคนจะต้องเจอ ไม่มีใครเลยในโลกนี้ที่จะไม่รู้สึกโกรธ เพราะความโกรธค่ะเบื้องหลังมันก็คือความกลัว ความไม่เข้าใจ หรือไม่อยากให้อันตรายอะไรมาเกิดขึ้นกับร่างกายและจิตใจเรา แต่เมื่อมันเกิดขึ้นโดยที่เราไม่รู้สาเหตุ ไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นอีกเมื่อไหร่ ไม่รู้ว่าจะต้องปกป้องตัวเองยังไง แน่นอนค่ะเราก็จะไม่อยากไปเผชิญหน้ากับสิ่งสิ่งนั้นอีก และหลายครั้งค่ะที่คนที่มาทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ได้อยู่ในที่ปลอดภัย เราต้องต่อสู้ เราต้องปกป้องตัวเอง ก็อาจจะเป็นคนใกล้ตัว เป็นคนที่บ้าน หรือเป็นคนที่เรารัก และที่ยากไปกว่านั้นก็คือ คนที่ทำร้ายจิตใจเรา อาจจะเป็นคนคนเดียวกัน กับคนที่ทำให้เรามีความสุขมากๆก็ได้ ดังนั้นค่ะในเมื่อเราไม่รู้ที่มาที่ไป เราไม่รู้ว่าอะไรเป็นความแน่นอน เราจะจัดการสิ่งนั้นไม่ได้เลยค่ะ ดังนั้นนะคะ ลองหายใจลึกๆ เราดูความรู้สึกตัวเอง ว่าเรากำลังรู้สึกอะไรอยู่ เรากำลังกลัวอะไรอยู่ และเรากำลังต้องการอะไรอยู่ เมื่อเราเห็นมันชัดแล้ว ยอมรับมันได้แล้ว กระบวนการทำความเข้าใจด้วยตัวของเราเองจะเกิดขึ้นได้รวดเร็วมากเลยค่ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราผลักไสความรู้สึกนั้นออกไป ไม่นะ ฉันไม่โกรธ ไม่หรอก อย่าโกรธนะ การโกรธทำให้เราดูเป็นคนไม่ดี อย่าสิ อย่าไปโกรธเขา เขาเป็นผู้มีพระคุณนะ เขาเป็นเจ้านายเรานะ เขาเป็นคนที่เรารักนะ เราอย่าไปโกรธเขา ซึ่งการผลักไสอะไรแบบนี้ค่ะ จะยิ่งทำให้เราสับสนในตัวเอง รู้สึกบั่นทอนตัวเองไปเรื่อยๆ ก่อนที่เราจะเปลี่ยนโฟกัส ก่อนที่เราจะเปลี่ยนเรื่องคิด และก่อนที่เราจะเปลี่ยนความรู้สึก เราต้องยินดีต้อนรับ ความรู้สึกในแง่ลบที่มันเกิดขึ้นกับใจเราซะก่อนนะคะ เมื่อเราเห็นแล้ว ยอมรับแล้ว ว่าความรู้สึกด้านลบนั้นมาเยี่ยมใจเราอีกแล้ว เราจะเข้าใจเขามากขึ้น เข้าใจสาเหตุ เข้าใจที่มาที่ไป และจะรู้ด้วยว่าครั้งถัดไปถ้ามันเกิดเรื่องแบบนี้อีก เราจะจัดการใจเรายังไง และจะจัดการกับเหตุการณ์ที่มากระตุ้นให้เรารู้สึกโกรธ รู้สึกไม่ปลอดภัยได้ยังไง การเบี่ยงเบนความรู้สึกไปทำอย่างอื่น ทั้งที่เจ็บปวด ทั้งที่กำลังโกรธ ความรู้สึกพวกนั้นจะไม่หายไปไหนนะคะ เขาก็จะยังอยู่ในใจเราเสมอ แล้วมันจะสะสม และระเบิดรุนแรงกว่าที่เราจะคาดคิดด้วย ดังนั้นนะคะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในใจ ให้ยอมรับความรู้สึกนั้น ทำความเข้าใจความรู้สึกนั้น และเราจะปล่อยผ่านมันได้ง่ายขึ้นค่ะ แต่ถ้ามีความรู้สึกเกิดขึ้น แล้วเราปฏิเสธในทันที เปลี่ยนโฟกัสไปทำอย่างอื่นในทันที เขาค่ะจะกลับมาหลอกหลอน กลับมาให้เราทำความเข้าใจเขาอีกครั้ง และอีกครั้ง และอีกครั้ง แม้ว่าจะไม่มีเหตุการณ์อะไรมากระตุ้นเลยก็ตาม เมื่อเกิดเหตุการณ์ไม่ดีหรือความรู้สึกแย่ๆในใจ หายใจลึกๆ สัก สามสี่ ครั้ง เราจะเป็นมิตรกับความรู้สึกด้านลบในใจเราได้มากขึ้นค่ะ เมื่อยอมรับกันได้แล้ว เมื่อมองเห็นกันได้แล้ว เรามานั่งคุยกับอารมณ์ลบอันนั้น มันเหมือนกับเวลาที่เราอยากจะปลอบใจเด็กน้อยสักคนหนึ่งที่กำลังหวาดกลัว กำลังอยากได้ของเล่น หรือกำลังเอาแต่ใจอยู่ เมื่อเรายอมรับอารมณ์เขาได้แล้ว เราก็จะมานั่งกอดกัน คุยกัน เล่นกัน ปลอบใจกัน เพื่อให้รู้ว่าครั้งหน้าถ้ามันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นกับใจอีก เราจะจัดการใจเราด้วยวิธีไหนดี ลองดูนะคะ ใช้วิธีนี้กับตัวเองบ่อยๆ ความรู้สึกด้านลบทั้งหลายจะไม่ถูกกดทับ แต่จะถูกเห็น ถูกเข้าใจ และได้รับการปล่อยผ่านในที่สุดค่ะ แต่ว่าถ้ามันยังทำความเข้าใจไม่ได้ อันดับแรกให้ยอมรับและให้อยู่กับลมหายใจ ให้อยู่กับภาพ หรือเรื่องราวที่สบายใจ เราค่อยๆดูใจตัวเอง จากที่หัวใจเต้นถี่ เต้นแรง จนดูเหมือนจะหลุดออกมาจากหน้าอก มันจะค่อยๆเบาลง เบาลง หรือถ้าเราเห็นเลยว่า โอ้โห ตอนนี้หัวใจเราเต้นแรงมาก แล้วมันร้อนในอกมากๆ ให้ดูความร้อนนั้นนะคะ อย่าปฏิเสธเขา มันก็เหมือนพระอาทิตย์ที่ขึ้นมาตอนเที่ยงวัน และอีกไม่กี่ชั่วโมง พระอาทิตย์นั้นก็จะหายไป กลายเป็นความเย็นกว่าที่เข้ามาแทนที่ เมื่อไหร่ที่มีความร้อนอยู่ในอก อย่าเพิ่งรีบที่จะไปจัดการความร้อนนั้น ให้รู้ก่อนว่า โอเค ความร้อนมาเยี่ยมเราอีกแล้ว หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ และความร้อนนั้นจะค่อยๆแปรเปลี่ยน เป็นอุณหภูมิที่เย็นลง เย็นลง เหมือนกับเวลาที่เราเอาน้ำเดือดๆค่ะมาตั้งเอาไว้ โดยที่ไม่ใส่น้ำเดือดเข้าไปเพิ่ม ไม่ใส่ไฟเข้าไปเพิ่ม อุณหภูมิของน้ำก็จะค่อยๆเย็นลงด้วยตัวของเขาเอง ดังนั้นออมขอสรุปเลยนะคะว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีความรู้สึกไม่มั่นคง ไม่ปลอดภัย หวาดกลัว โกรธ หรือทุกความรู้สึกลบที่เข้ามาเยี่ยมเยียนหรือมารบกวนจิตใจเรา ขอให้เรารู้และยอมรับก่อนค่ะว่าอารมณ์นั้นได้มาเยี่ยมเราแล้วนะ อย่าเพิ่งรีบผลักไส แล้วก็อย่าเพิ่งรีบตัดสินตัวเองว่าเป็นคนไม่ดี หรืออย่าเพิ่งรีบไปตัดสินสิ่งกระตุ้น ว่าสิ่งนั้นชั่วร้ายเลวทรามยังไง หายใจลึกๆ แล้วทำความเข้าใจ โอบกอดใจของเราที่กำลังร้อนรุ่ม แล้วเราจะแก้สถานการณ์ได้ดีขึ้นค่ะ เราจะมีกลยุทธ์ในการปรับตัวและปรับใจ และบางครั้งเราอาจจะได้วิธีปรับนิสัยคนอื่นได้ด้วย แต่อย่างไรก็ตามนะคะ มันไม่ใช่เรื่องของเราเลยที่จะต้องไปปรับนิสัยใคร เราอยู่กับตัวเองให้มีความสุข รักษากายรักษาใจของเราให้เป็นอิสระ จากอารมณ์ ความรู้สึกและการกระทำของคนอื่นได้ นั่นล่ะค่ะมันคือการชนะทุกสิ่งกระตุ้นที่จะมากระตุ้นเราจากภายนอกได้เลยค่ะ ลองดูนะคะ ใช้วิธีนี้บ่อยๆ แล้วเราจะเข้มแข็งขึ้น เป็นอิสระจากอารมณ์ความรู้สึกและการชักใยของคนอื่นได้มากขึ้น ถ้าเรามั่นคงกับตัวเองจากภายใน สิ่งกระตุ้นภายนอกจะทำอันตรายอะไรใจเราไม่ได้อีกเลยค่ะ เมื่อใจสบายแล้ว อยู่กับภาพที่เราโอเคแล้ว หายใจเข้าลึกๆอีกสักครั้งสองครั้งนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาแผ่ความรักความเมตตาออกไป ให้ทั่วทั้งจักรวาลกันเลยค่ะ อิทังปุญญพลัง ผลบุญใดที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้บำเพ็ญแล้วณโอกาสนี้ ขออุทิศผลบุญนี้ ให้กับเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ที่เคยได้ล่วงเกินมาแล้ว แต่ชาติก่อนก็ดี ชาตินี้ก็ดี เจตนาก็ดี ไม่ได้เจตนาก็ดี รู้เท่าไม่ถึงการก็ดี ขอเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย จงโมทนา ส่วนกุศลนี้ และขอจงอโหสิกรรม ให้กับข้าพเจ้าทั้งหลาย นับแต่บัดนี้ ตราบเท่า เข้าสู่พระนิพพาน ข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมบุญถวาย องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระธรรม พระอริยสงฆ์ทั้งหลาย พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย สืบๆกันมา มีหลวงพ่อปานวัดบางนมโคและหลวงพ่อพระราชพรหมยานวัดท่าซุงเป็นที่สุด ข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมบุญถวาย เทพเจ้าทั้งหลายที่ปกปักรักษาข้าพเจ้า เทพเจ้าทั้งหลายทั่วสากลพิภพ พญายมราช และพระแม่ธรณี ขอเทพเจ้าทั้งหลาย พญายมราช และพระแม่ธรณี จงโมทนา และขอจงเป็นสักขีพยาน ในการบำเพ็ญกุศล ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ในครั้งนี้ด้วยเถิด ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมบุญฝากพญายมราช เอาไว้ให้กับ ท่านทั้งหลาย ที่ได้ล่วงลับไปแล้ว เป็นญาติก็ดี ไม่ใช่ญาติก็ดี ที่เสวยความสุขอยู่ก็ดี ที่เสวยความทุกข์อยู่ก็ดี ขอท่านทั้งหลาย จงโมทนา ส่วนกุศลนี้ ขอจงได้รับความสุข เช่นเดียวกับข้าพเจ้า จะพึงได้รับทุกประการ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมบุญฝากพญายมราช เอาไว้ให้กับพ่อแม่ ท่านผู้มีพระคุณทั้งหลายของข้าพเจ้า ลูกค้าผู้มีอุปการะคุณทั้งหลายของข้าพเจ้า ให้ได้อนุโมทนา เมื่อเขาได้พบกับพญายมราชด้วยเถิด ผลบุญใดที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้บำเพ็ญแล้วณโอกาสนี้ ขอผลบุญนี้จงเป็นปัจจัย ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้เข้าถึง ซึ่งพระนิพพานในปัจจุบันขณะนี้ด้วยเถิด แต่ตราบใดที่ยังไม่ถึงพระนิพพาน ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย โชคดีเสมอ คิดหวังสิ่งใด สมหวัง สมปรารถนาทุกประการโดยฉับพลันเป็นที่สุด คำว่าไม่ได้ ไม่มี จงอย่าบังเกิดปรากฏกับข้าพเจ้าทั้งหลายเลย แม้แต่สักครั้งเดียว นับแต่บัดนี้ ตราบเท่า เข้าสู่พระนิพพาน